ตอนนี้เขาอยู่กันที่กัมพูชาก็ไม่ทราบว่าไปคุยกันเรื่องอะไรแถลงออกมาว่ามี MOU เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องแรงงานเขมรต่างๆเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคนถามเลยนะฮะว่าการที่เอางบประมาณแผ่นดินไทยเนี่ยบินไปกัมพูชาเนื่องในอะไร75 ปีสายสัมพันธ์แล้วก็มีการลงนาม MOU เท่าที่แถลงออกมาเนี่ยมีแต่เรื่องที่เขมรได้คือเป็นเรื่องว่าจะต้องอบรมแรงงานเขมรโน่นนี่นั่นยกระดับคุณภาพแรงงานเขมรในประเทศไทยคนเลยถามว่าเฮ้ยเอาเงินประเทศไทยไปเนี่ยแล้วประเทศไทยได้อะไรบ้างอ่ะถูกปะมันก็ต้องได้ดิอันนี้ขนาดว่าแถลงออกมายังเป็นเรื่องนี้นะเป็นเรื่องของการแบ่งทรัพยากรโน่นนี่นั่นสภาพแวดล้อมอะไรทั้งหลายเนี่ยบลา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 ไปเพราะผมไปนั่งเล็งหลายคนคงเล็งว่ามันมี MOU ไหมไอ้ที่แถลงเนี่ยไม่มีแต่ผมถามเอาพูดจริงๆเป็นผมเนี่ยเดินทางไปขนาดนั้นนะคุณนึกภาพจำได้ไหมฮะสมัยที่เศรษฐาทวีสินเป็นนายกการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีคือกัมพูชาครับไปแล้วก็กลับมาแถลงพร้อมกันเรื่องว่าMOU เดี๋ยวต้องคุยกันในกรอบ MOU MOU จำได้ไหมแล้วเราก็ออกมาคัดค้านเรื่องมันก็เลยเงียบหายเงียบหายไปเรื่องเงียบหายแต่ไม่ทราบว่าในทางลับเนี่ยเขาขยับเขยื้อนไหมเราไม่ทราบซึ่งเราก็ได้ยินมาตลอดว่าเฮ้ยมันมีการแอบไปเจรจากันระหว่างรัฐมนตรีบริษัทน้ำมันนายทหารของประเทศอีนางอุสารู้จักไหมนางอุสานางอีกาไอ้ทูตโกเต็กอ่ะพูดอย่างนี้มันจะได้แปลไม่ออกนะฝรั่งมันโง่แปลว่ามันเคลื่อนไหวใต้ดินตลอดหรือไม่ออกข่าวผมถามเนี่ยผมถามตัวเองไอ้ที่บินไปนอกเหนือจากแถลงเรื่อง MOU อื่นๆซึ่งไม่มีเรื่องราวที่ไทยได้ประโยชน์มีเรื่องสภาพแวดล้อมมีสิ่งแวดล้อมมีแรงงานเขมรพัฒนาอะไรเงี้ยผมถามเอาจริงๆเหอะแบบเวลานั่งกินข้าวกันกินน้ำชากันเขาจะแอบเอาตีนเขี่ยกันใต้โต๊ะแล้วก็ถามกันไปว่า MOU 14 พ่อมึงว่าไงอ้าวสันดานเขมรนี่พูดเลยเป็นผมเนี่ยถ้าผมเป็นไอ้วุ้นเส้นเนี่ยไอ้วุ้นเส้นเนี่ยเขาเรียกวุ้นเส้นวันนี้ได้ชื่อใหม่ด้วยนะไอ้วุ้นเส้นมันชื่อวุ้นเส้นไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้เม็ดขนุน <laughs> ขนุนเม็ดไอ้ขนุนเม็ด นะผมก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าผมเป็นไอ้ขนุนเม็ดกับไอ้วุ้นเส้นเนี่ยพูดตรงถ้าผมเป็นมันเนี่ยผมเจอไอ้นางแพทองทวยกุยกระโทกเนี่ยผมก็ต้องถามถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ได้ลงนามอะไรกันว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีสันฐานคกพ่อมึงว่าไงถูกปะมันเป็นเรื่องสำคัญกว่าไอ้แรงงานเขมรอะไรไม่รู้ซื้อบื้อไปเรื่อยๆเสียเงินบินไปเนี่ยแล้วก็รู้กันอยู่มันเป็นญาติกันใครไม่รู้บ้างมันเป็นญาติกันถูกไหมมันดองกันอยู่ งั้นเราไว้ใจอะไรได้ไหมเนี่ยแล้วก็รู้กันอยู่นะทุกครั้งที่จะต้องออกช่องทางธรรมชาตินะแม่งก็ออกไอ้รูหมารูเนี้ย